สนับสนุนโดย เอส ซี บี Up to Me จากไทยพาณิชย์ All New Yaris เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ซี เอ Rich Glam Liquid Rouge ช่วงนี้มาชมชั่วโมงเรียนการแสดงครับ วันนี้ครูเอที่ปรึกษาทางด้านการแสดง มีกิจกรรมมาให้ สาม คนสุดท้ายได้ฝึกซ้อมสำหรับโจทย์เพลงมินิคอนเสิร์ตความยาว สิบห้า นาทีกันด้วย แต่จะเป็นแบบไหนนั้นไปติดตามกันครับ
ยินดีกับทั้งสามคนที่ผ่านเข้าสู่
ขอบคุณครับ
รอบ มินิคอนเสิร์ตนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ให้เราได้โชว์ศักยภาพกันเต็มที่แต่ week นี้ก็จะพิเศษขึ้นไปอีกนะครับ week ที่แล้วมีเพลงละครเนาะที่เราจะต้องทำความเข้าใจตีความแล้วก็การ perform ที่ให้คนรู้สึกและคนรับรู้เรื่องราวแล้วก็ เอ่อเห็น character ของเราในอีกรูปลักษณ์หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับแต่สำหรับ week นี้มันก็จะยากขึ้นไปอีกก็คือโจทย์มินิคอนเสิร์ตคือเขาจะได้เห็นตัวตนของเราตัวตนที่แท้จริงผ่านอีกหนึ่งนะครับรูปแบบก็คือการพูดคุย ถูกไหมฮะก็คือผ่านการพูดสื่อสารแบบไม่มี เนื้อเรื่อง ไม่มี character กำหนด แต่ character หรือเนื้อเรื่องเหล่านั้นเราเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองก็ต้องเป็นตัวเราที่สุดนะครับการพูดคุยนะครับในสคริปต์การพูดต่อที่สาธารณชนนะครับ เพราะฉะนั้นการตีความการสร้างเสน่ห์ให้ช่วงนี้มันเกิดขึ้นก็คงน่าจะนะครับอาศัยจากความเป็นตัวตนของตัวเรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะเป็น exercise นะครับถือว่าเป็นแบบฝึกหัดให้เราได้ลองทำมินิคอนเสิร์ตกัน
ครับผม
นะครับมินิคอนเสิร์ตนี้จะเป็น พูดง่ายคือเป็นเพลงเพลงสดที่พี่จะให้ทุกคนคิดเดี๋ยวนี้พี่ว่าทุกคนฝันอยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองโจทย์ก็คือ พี่ให้เลือกสามเพลง
ครับ
นะครับให้เลือกสามเพลงนะครับแล้วแต่ ถ้าเกิดมีแรงก็เลือกมาเลยเร็วสามเพลง
อืม
ถ้าเกิดอยากแบบผมดีไซน์มาว่าคอนเสิร์ตของผมมันเป็นดราม่ามันเป็นแบบ อะคูสติกคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นผมขอเพลงช้าๆทั้งคอนเสิร์ตเลยได้ไหมครับตามใจและอยากรู้ว่าเราจะสามารถ สื่อสารแล้วก็สามารถทำโชว์มินิคอนเสิร์ตของเราออกมาได้สนุกมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวพี่มาช่วยปรับปรุงแต่งนะครับทำให้โชว์ของเรามันสมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ โชว์สำหรับคอนเสิร์ตจริงๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่นี่คือให้ลองดูก่อนที่จะเลือกสามเพลงลองช่วยคิดธีมของคอนเสิร์ตของเรามาก่อน
จริง ครับ
ทุกคอนเสิร์ตก็ต้องมีชื่อคอนเสิร์ต ก็ต้องมีธีมของมันถูกไหมฮะอืมไม่มีธีมไม่มีชื่อก็เปรียบเสมือนแบบเออเขาเรียกว่าคอนเซปต์รวมของคอนเสิร์ตมันก็กระจัดกระจายไม่รู้ว่าจะดูอะไรไม่รู้ว่ามวลรวมของมันคืออะไรเพราะฉะนั้นแน่นอนอันนี้ก็ต้องลองฝึกคิด ชื่อคอนเสิร์ต
ครับ
นะครับ ธีมที่เราอยากจะพูด คอนเซปต์ก็จะช่วยกำหนด detail
ครับ
ว่ามันจะแตกออกมาเป็นยังไงอย่างเช่น คอนเสิร์ตของกั้ง เป็นคอนเสิร์ต เต้นสะบั้นหันโลกอะไรเงี้ย พูดไม่ต้องเยอะ
เต้นอย่างเดียว
ถูกไหมเต้นอย่างเดียวสิ่งที่เราจะโฟกัสกันหน่อยก็คือเรื่องของสคริปต์
อืมอืมอืม
พอกำหนดคอนเซปต์ธีมของคอนเสิร์ตแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องหัวข้อที่เราจะพูดถูกไหมฮะถึงจะเป็นคอนเสิร์ต แดนซ์สะบั้นหันโลกก็ต้องมีการพูดคุยอธิบายอยู่ดีว่าทำไมเราถึง เลือกที่จะทำคอนเสิร์ตแบบนี้แล้วทำไมเลือกที่จะสื่อสารแบบนี้ทำไมเราถึงรักการเต้นขนาดนี้แต่วันนี้เราไปพูดบนคอนเสิร์ตเลย พูดโดยที่ให้ ทุกคนได้ฟังสดๆอันนี้มันคือศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่เราจะต้องนะครับฝึกฝนในฐานะเป็นศิลปิน
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในคอนเสิร์ตแต่ละคนนะครับ วันนี้นะฮะ
ฮะ
พี่กำหนดแค่เวลา
ครับ
ห้ามเกินคนละสิบนาที
สิบนาทีครับ
สิบนาทีเท่านั้นนะคอนเสิร์ตเราอะเกินกว่านี้ไม่ได้นะครับ
ฮะ ครับ
เราก็อยากให้ ทั้งสามคนลองทำดูเหมือนกัน มีคำถามข้อสงสัยใดๆไหมฮะ
เพลงเพลงที่เลือกต้องเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยครับวันนี้สนุกสนุกเพลงที่ร้องมาแล้วหรือว่าเพลงที่ไม่เคยร้อง
ร้องแล้ว ครับ
ได้หมดเลยนะครับแต่เอาเพลงที่เราอยากทำตอนนี้สคริปต์เปรียบเสมือน transition ในการเชื่อมเข้าสู่
อืม
นะครับเพลง
เพลง
ถูกไหมฮะอ่าก็ว่ากันไปเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่
ครับ ครับ
หรือจะเอาเพลงที่เคยร้องมาทุกวีคทุกวีคเนี่ยที่ผ่านมาห้าหกวีคเนี่ยก็ได้ อืม เต็มที่ถ้าถ้าถ้าอยาก ไม่ฟิกเดี๋ยวเราก็จะให้แต่ละคนแยกไป คิดแล้วก็ซ้อม
ได้ครับ
เดี๋ยวเราดูตอนที่มันเป็นโชว์เลย ทำให้คอนเสิร์ตของเรามันสนุกที่สุดครับ ขอให้ทุกคน โชคดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป่ายิงฉุบนะ เป่ายิงฉุบพี่เต้
เดี๋ยว เดี๋ยวเป่ายิงฉุบ
โอ้ยอย่าดิ เป่ายิงฉุบ
คุณพระคนแรก
คนแรก
อะไร คนแรก จริงเหรอพี่เอ
นะพี่เต้ ชนะคนต่อไปนะ
ชนะคนต่อไป
เป่ายิงฉุบ
โอ้ย
คนสุดท้าย
ทำไมแพ้ไม่คนแรก
เราให้อิสระแล้วก็ให้โจทย์นะครับให้ทุกคนทำสำหรับวันนี้นะครับเราอยากให้ทุกคนรู้สึก สนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับการ สร้างโชว์ของตัวเองก่อนนะครับใครจะไปรู้ว่าในอนาคต แน่นอนมีผู้กำกับมี โปรดิวเซอร์มีคนเขียนบทมีคนช่วยทุกอย่างแต่ท้ายที่สุดตัวศิลปินเองต้องเป็นคน พอใจแล้วก็เป็นคนช่วยกำหนดคอนเซ็ปต์คอนเสิร์ตนะครับคนละสิบนาทีสามบทเพลงนะครับของพวกเราที่เลือกมาพี่ยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นว่าทุกคนเลือกเพลงอะไรนะครับพี่ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าชื่อธีมของคอนเสิร์ตมันคือชื่อ อะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับบอกเล่าตัวตนของเราในมุมไหนแต่แน่นอนคนดูก็จะไม่รู้แล้วคนดูก็ จะไม่ได้เหมือนมีข้อมูลอะไรมาก่อนเหมือนกัน สำหรับคอนเสิร์ตแรกครับจะเป็นคอนเสิร์ตของหนุ่มขาแดนซ์ของเรานะครับซึ่งวันนี้หนุ่มน้อยคนนี้จะมากับคอนเสิร์ตสุดมันแต่คอนเสิร์ตของเขาจะว่าด้วย ธีมอะไรมีความสนุกขนาดไหน ขอเสียงปรบมือให้กับซีดีครับ
เอาวัยรุ่นขอเสียงหน่อย Baby, you're too fast, too serious. ดูเธอรีบร้อนไปหรือเปล่าที่อยากจะเจอรักแท้ที่เจอก็เข้ากันแล้วก็ love at first night จะบอกว่าเขาชวนไปต่อและอยากจะตามเข้าไปออกตัวอย่างนี้ไม่แรงเกินไปหรือไง Baby แบบว่า are you crazy ไม่นะ Are you too fast too serious อย่าจริงจังเลยไม่ดีมั้ง baby แบบว่าแต่ไปสินี้ทำนะอยู่กับคืนนี้เราคอยคิดให้ดีว่าไงร้องพร้อมกัน เอาไว้เต้นกันสิไม่มีรักแท้ที่นี่ระวังนะเธอจะต้องปวดใจกันที่พาร์ตี้เอาไว้เต้นกันสิไม่มีรักแท้ที่นี่ Don't fall in love in the night สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต ปะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปาร์ตี้คอนเสิร์ต Play ซี ดี Non-Stop นะครับผม อ้าววัยรุ่นขอเสียงหน่อย ครับผมก็ คอนเสิร์ตนี้นะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตแรกของผมนะครับอ้าวทุกคนขอเสียงหน่อย ครับผมเชื่อพร้อมแล้วนะครับเราไปสนุกกับเพลงนี้กันเลยครับฝากเลี้ยงครับ ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอดี กระโดดพร้อมกันเอ้าไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะฉันจะคอยดูแลไปเลยปะใจงองแงตามเธอแจฉันก็เลยตามใจไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะฉันจะคอยดูแลไปเลยปะใจงองแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ
ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้แล้วนะครับ ก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายนะครับ ผมก็มีอะไรอยากจะพูดนิดนึงครับ ก็ อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ อยากจะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ผมมานะครับ ตั้งแต่ แรกที่เราเจอกันนะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ผมได้มาเป็นสามคนสุดท้ายของ เดอะสตาร์ นะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ความฝันเป็นจริงแล้ว แล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนไม่ว่าผมจะโดนด่าโดนว่าแค่ไหนพวกคุณก็ยังคอยให้กำลังใจผมนะครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อยากจะมอบเพลงนี้เป็นเพลงแทนคำขอบคุณของผมครับ ขอบคุณที่รักกันครับ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอของคู่มาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร กูรู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
คอนเสิร์ตว่าอะไรนะ
Play ซี ดี Non-Stop ครับ
Play ซี ดี Non-Stop นะครับ ตอนนี้มัน มันเป็น Play and Stop
อืม
มันไม่ non
ครับ
เห็นไหมฮะ โดยเฉพาะแบบช่วงแรกที่ ซี ดี เปิดด้วยเพลงเร็ว แล้วเชื่อมสคริปต์แล้วเข้าเพลงเร็วอีกเพลงหนึ่งนะแต่ตอนนี้พอเพลงเร็วมันมาแล้ว พอเข้าสคริปต์ปุ๊บเหี่ยวใช่ไหม แล้วค่อยเหมือนแบบเรา energy ที่เราพยายาม build up ตอนแรกมันหมดละ เหมือนว่าคนเราเหนื่อย คนดูก็เหนื่อย พูดแบบเหนื่อยเหนื่อยเหี่ยวเหี่ยวคนดูก็เหี่ยว คราวนี้พอเหี่ยวละเครื่องมันเริ่มเย็นแล้วเราจะมาบิวใหม่ ยากแล้วนะเพราะว่าอะไรฮะ
ครับ
คนมีความรู้สึกอยากดูมากตื่นเต้น แต่พอแบบถ้าเกิดโชว์แรกมันออกมาแล้วมันไม่ ไม่สุดอะมันไม่ได้ play non stop อย่างเงี้ยมันเขาก็พร้อมที่จะ stop อะนะครับ คราวนี้คือกราฟของโชว์เอ่อมันมันมันไม่โอเค Monotone นะครับตอนสนุกไม่เร่ง speed ทั้งที่เพลงมันเร้ามากแต่ครั้นี้คือเห็นป่ะเราทิ้งอะ เราทิ้ง energy จากโชว์อะถูกไหมฮะพอจบเพลง uh, Too Fast Too Serious ใช่ไหมครับปุ๊บ สวัสดีครับอ้าวคนละคนเลย อย่างน้อยในโชว์ก็ต้องมี character ของเรายืนกลางนะครับยืนกลางเป็นหนึ่งอันคือแบบ character ของซีดีในโชว์ Play non stop คืออะไร คืออะไร เป็นซีดีแบบไหน
ครับ
เอ่ออันนี้เป็นซีดีแบบซีดีแบบจ๋อยๆอะ ไม่ใช่ซีดีแบบซนๆกวนๆทักด้วยก็ทักไม่สุดจะโชว์ก็โชว์ไม่สุด Too fast too serious ก็เลยเลยหัวไม่ดีละนะครับจากนั้นก็ไม่เชื่อมพอทิ้ง too fast พอจบเพลงปุ๊บพอโยนเข้าสคริปต์ไม่ได้เลย คือแบบเพลงสนุกโยนเข้าสคริปต์เหี่ยวๆได้ยังไงถูกไหมฮะ energy ตอนพูดไม่ได้เลยดูไม่เป็นแบบ bad boy แล้วพลังมันก็มัน stop ไปแล้วอะมันไม่ non stop อะมันไม่เพลง non stop อะพอโยนเข้าเพลงที่สองก็เลยแก่ว
ก็ครูเอก็บอกว่า เขารู้ครับว่าแบบตอนพูดผมพูดผมไม่มั่นใจ แล้วก็แล้วก็มีแบบคือจบเพลงแล้วอารมณ์มันไม่ต่อเนื่อง ที่เขาบอกนะครับ แล้วก็มีแบบ energy แรงไม่พอครับ
คงไม่แบบ cheer up ทั้งคอนเสิร์ตหรือถึงจะทั้งสองเพลงก็ต้องมีช่วงที่ได้โชว์เต็มๆเพื่อให้คนดูกรี๊ดบ้างแต่ไม่ใช่พอไม่ได้กรี๊ดปุ๊บอ้าวขอเสียงหน่อยเต้นเต้นยังไม่ทันได้เต็มสูบของมันเลยอ้าวขอเสียงหน่อย ขอให้คนดูได้กรี๊ดกับโอ้โหร้องเพราะมากหรือแบบท่อนนี้เต้นมันสุดโอ้ ท่อนนี้แบบ มุกแพรวๆให้เขาได้รู้สึกมีปฏิกิริยาตอบสนองหรือสนุกหรือกรี๊ดกราดกับ วาไรตี้ที่มีอยู่ในคอนเสิร์ตหน่อยฝากเลี้ยงมันเป็นเพลงสนุกเนาะอย่าเพิ่งพอจบปุ๊บ อขอบคุณครับต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายอ้าวกำลังสนุกเลย สนุกก็ให้มันสนุกเต็มที่อ้าวเปิดขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้ เต้นเหงื่อซกเลยมีใครอยากซับหน้าซีดีป้ามีใครอยากรับซีดีไปเลี้ยงปะครับฝั่งซ้ายอยากเลี้ยงซีดีป่ะอ้อนหน่อยก็ได้ฝั่งขวาอยากเลี้ยงซีดีไหมอ่ะฝากฝากตรงกลางอยากเลี้ยงซีดีไหมฮะโอ้โหถึงจะไม่มีใครอยากเลี้ยงซีดีอ่ะแต่ซีดีอยากเลี้ยงทุกคนเลยนะครับอ่าก็ยังได้เอาละครับขอบคุณมากนะครับกับเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือกำลังใจแล้วก็ แรงเชียร์ของทุกคนนะครับที่ทำให้ซีดีแบบคอนเสิร์ตของซีดีมันสนุกเหลือเกินครับแน่นอนก่อนที่ ซีดีจะพูดอื่นๆขอซีดีพูดความในใจบ้างนะครับเรา play แล้ว non stop แล้วอันนี้เป็นช่วง slow นิดนึงแล้วกันนะครับซีดีอยากจะพูดความรู้สึกของซีดีมันเนียนเข้าไปเลยอ่ะมันไม่ใช่ปุ๊บอ่ะจบแล้ว
ผมคิดว่าถ้าซ้อมเยอะๆผมจะมั่นใจมากกว่านี้ครับ แล้วผมจะออกมาพูดรู้เรื่องแน่นอน ถ้าเราพูดเข้าเพลงดี มันจะทำให้เพลงดูเพราะขึ้นมาเลยนะ ผมคิดว่านะ
อย่าลืมถ้าเกิดจะอย่างนี้เนี่ยมันมาจบด้วยเพลงช้าแสดงว่าสองเพลงแรกมันสุดเลยนะ สนุกมากอ่ะ ขอบคุณที่รักกันคนจะรู้สึกว่าโอ้ยเพลงช้าจะจบแล้วเหรอไม่อยากให้จบพอใจกับคอนเสิร์ตของตัวเองแค่ไหนอันนี้เป็นตามที่เราคาดการณ์มาเลยไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหมฮะ
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์นะที่ได้
ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์จากร้อยพระเจ้าจอร์จมันยอดมากต้องสนุกทุกวินาที
ครับ
นี่แหละมินิคอนเสิร์ต เคลียร์ นะครับ เอาละครับขอบคุณมากครับซีดีครับ